สวัสดีค่ะ มาเจอครัวบ้านๆ อยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเมี่ยงหมูทอดค่ะ ก่อนอื่นเราไปต้มหมูกันเลยค่ะ วันนี้เราต้มหมูเราใช้หมูสามชั้นนะคะ 2 ชิ้นค่ะ วันนี้เราทำไม่เยอะนะคะ เราจะทำแต่พอทานค่ะ แต่ถ้าเพื่อนชอบทานเยอะๆก็สามารถทำเยอะได้นะคะ กะปริมาณได้ค่ะ แต่เราทำแค่พอทานค่ะ เราก็จะต้มหมูของเราไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าหมูของเราจะสุกค่ะ พอหมูเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาพักนะคะ ให้เย็นก่อนนะคะ เราจะเอาหมูของเราขึ้นมาพักให้เย็นค่ะ พอหมูเราเย็นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาจิ้มนะคะ ตรงหนังหมูของเราค่ะ หลังจากเราจิ้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปแช่กับน้ำส้มนะคะ สายชูของเรานะคะ หมูของเราทอดมาจะได้กรอบค่ะ และก็เหลืองนะคะ เราก็จะจิ้มจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เมี่ยงหมูทอดนะคะ อร่อยมากๆค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ จิ้มไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ จิ้มให้เข้า ให้เขาแบบอันนี้หมดเลยนะคะ จิ้มไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากจิ้มได้ที่แล้วเราก็มาแช่กับน้ำส้มสายชูเลยค่ะ เราก็พลิกกลับไปกลับมาค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งค่ะ พอหลังจากเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ ได้ที่เราก็จะเอามาพักไว้นะคะ และเราก็จะไปซับน้ำค่ะ เราจะใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะ ซับน้ำออกจากเนื้อหมูของเรานะคะ จากหมูสามชั้นเราจะซับให้แห้งค่ะ พอซับให้แห้งแล้วนะคะ เราไปแช่ตู้เย็นไว้สัก 30 นาทีค่อยเอามาทอดนะคะ หมูของเราจะไม่กระเด็นค่ะนะคะ น้ำมันจะได้ไม่ต้องกระเด็นใส่ตัวเรานะคะ เราก็จะซับไปเรื่อยๆค่ะ พอได้ที่เราก็ไปแช่เย็นแล้ว เราก็ตามด้วยมาค้างกระทะ แล้วก็เอาหมูของเราออกมาทอดค่ะ เอามาทอดแบบนี้เลยค่ะ หมูของเราก็จะได้เหลืองนะคะ แล้วก็กรอบนิดๆค่ะ จะกรอบไม่มากค่ะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากๆค่ะ มันจะคล้ายๆเหมือนหมูกรอบนะคะ แต่อันนี้เป็นหมูทอดค่ะ นะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอได้ที่สุกแล้วเราก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ก่อน เราก็จะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้เราใช้พริกจินดา พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็กระเทียม น้ำตาล แล้วก็รากผักชีใส่ลงไปค่ะ เราก็ใส่ลงไปแล้วเราก็โขลกแบบนี้เลยค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ โขลกไปเรื่อยๆค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือถั่วค่ะ วันนี้เราไม่มีถั่วแบบเป็นเม็ดนะคะ เราจะซื้อมาแบบนี้เลยค่ะ มาหักใส่แบบนี้เราก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ต้องมีถั่วนิดนึง จะได้อร่อยอร่อยค่ะ หรือว่าน้ำจิ้มถั่วนะคะ กินกับนะคะ เมี่ยงหมูอร่อยมากๆค่ะ หลังจากได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่มะนาวไปหนึ่งลูกค่ะ นะคะ น้ำเยอะมากมะนาวค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ น้ำไม่ค่อยมีเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ หลังจากนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตามด้วยเรามาหั่นหมูที่เราทอดเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ กรอบมากๆค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ห่อกับผักสลัดอร่อยมากๆค่ะ ใบชะพลูอร่อยเลยค่ะ เมี่ยงหมูนะคะ แค่นี้ตามด้วยเราก็จะเตรียมตักน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็ทำเป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเมี่ยงหมูอร่อยๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบ